ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรนะครับถ้าใครรู้บอกทีนะครับผมรู้ภาษาผมครับแต่ผมไม่รู้ภาษาไทยนะครับว่า มันชื่อว่าอะไรครับ ผักกูดเยอะสุดๆนะครับแต่ว่ามันโดนน้ำขังมายิ่งนานนะครับมันก็เลย สวัสดีครับผมวรวิชนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะหมูอ้วนค่ะ
มากับหมูอ้วนสองคนวันนี้เราจะไปไหนหมูอ้วน
ไปเก็บผักกูด
ผักกูด อยู่ที่ไหนผักกูด
นี่ไง
โอ้โห
อยู่ข้างหลังเราเลย
ว่ามัน น้ำท่วมนะครับช่วงนี้ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ไอ้หนองนี้เนี่ยเป็นไอ้หนองผีที่คลิปก่อนๆนู้นผมมาเล่าให้ฟังนะครับว่าช้างจมไป2ตัวครับซึ่งมันแบบว่าเหยียบปุ๊บเนี่ยเราจะค่อยๆจมลงไปนะครับเดี๋ยวดูว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะครับในวันนี้ นี่เลยนะครับผักกูดเยอะมาก พวกใบ อย่างนั้นเนี่ยคือผักกูดทั้งนั้นนะครับ
ใช่เหรอ
เนี่ย พวกใบเนี่ยคล้ายๆใบเฟิร์นเนี่ยคือใบผักกูด เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะครับแถวนี้ก็มีแต่น้ำทั้งนั้นนะครับนี่เลย เหยียบนี้อย่างนี้เลย ไม่รู้จะเข้าไปได้หรือเปล่าคาดว่าน่าจะได้นะครับ
โอ้ยรองเท้าบูทถูอ่ะมันมีงูอ่ะ
เดี๋ยวผมจะลองไปก่อนนะครับให้หมูอ้วนอยู่ ตรงฝั่งด้านดินนี้ก่อนนะครับ โอ้ มันอันตรายสุดๆไปเลย กลัวตัวยาวๆด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาตอนไหน โอ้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  โหยิ่งมายิ่งลึก ผักกูดอยู่ไหนแล้วเนี่ยยอดผักกูดอยู่ไหนแล้วเนี่ย ยังไม่เห็นยอดสักกับยอดเดียวเลย ผักกูดเยอะสุดๆนะครับแต่ว่ามันโดนน้ำขังมายิ่งนานนะครับมันก็เลยไม่เห็นงอกยอดสักกับยอดเดียวเลยนะครับมีแต่พวกใบที่เก่าๆนะครับ เยอะสุดๆไปนู่นเลยแต่ว่ามันขังไปด้วยน้ำนะครับดูนี่เลย โอ้โหจมไปแล้ว เดี๋ยวลองไปดูที่อื่นนะครับว่าจะมีแบบขึ้นเยอะๆหรือเปล่านะครับนี่เลยเส้นทางที่มาเยี่ยมน้ำ มาอย่างนี้เลย ให้หมูอ้วนรออยู่ตรงนู้นนะครับ ขณะนี้เหยียบตามไอ้ไม้กับไม้ไผ่ที่เมื่อกี้เอาเหยียบนะครับ ถ้าขาเราเปล่าๆเนี่ยอาจจะจมได้นะครับ ซึ่งมันมาง่ายนะครับหมูอ้วนมาเลยตามมาเลย และผมกับหมูอ้วนก็หามาสักพักนะครับไม่มีเลยโดนน้ำท่วมตายหมดนะครับ ถ้าจะมีก็นู่นแหละนะครับน่าจะช่วงฤดูหนาวฤดูแล้งนะครับเพราะช่วงนั้นเนี่ยน้ำจะลดนะครับแล้วก็ ผักกูดเนี่ยมันจะขึ้นดีนะครับเพราะความชื้นบนดินเนี่ยเต็มเลยแต่ช่วงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้โดนน้ำท่วมนะครับมันก็เลยตายหมด รอบๆก็เป็นป่านี้ทั้งนั้นนะครับ แล้วข้างหลังนี้ก็เป็นสระแล้วนะครับตรงนี้ น้ำลึกเลย ถ้าเหยียบนี่จมแน่นอนนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ และตรงโคนต้นไม้นี้เนี่ย เจอกับผักอะไรสักอย่างที่กินได้นะครับ นี่เลยเยอะเลย นี่ ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรนะครับถ้าใครรู้บอกทีนะครับผมรู้ภาษาผมครับแต่ผมไม่รู้ภาษาไทยนะครับว่า มันชื่อว่าอะไรครับ โอ้เยอะเลยตรงโคนต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ ได้อาหารกินซะแล้ว ซึ่งมันมีอยู่แค่ใต้ต้นไม้ต้นนี้นะครับ เยอะด้วย ไม่ใช่น้อยๆเลย ต้องเก็บสักพักดูนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ นี่เลยนะครับต้นมันที่กินได้มันจะอ่อนๆอย่างนี้นะครับ แค่นี้ ต้นอ่อนๆเยอะเลย
ไม่ถ่ายไว้
นี่ได้เท่านี้ละ กำเล็กๆละ
มันมีหนามด้วยเนาะ
มีน้ำ บริเวณนี้น่าจะมีอยู่นะหมูอ้วน
อืม
ต้นแม่เนี่ยต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆพวกนี้นะครับ
โอ้ยมันมีหนามจริงๆด้วย
นี่เลยนะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่เลย แบบนี้เนี่ยกินได้นะครับยังอ่อนๆอยู่ส่วนถ้าแกะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ เก็บเลยหมูอ้วน
อืมขาติด หนามเยอะว่ะ
ได้ขนาดไหนหมูอ้วน
ได้หนึ่งกำมือเอง
ไหนเยอะไหม
กำมือเดียว
จะพอกินไหมเนี่ย
ฮะ กินไข่ไงกับ
ซึ่งมันโดนน้ำท่วมไปหมดนะครับถ้าไม่โดนน้ำท่วมเนี่ยก็ยังพอมีเยอะอยู่นะครับแต่เดี๋ยวลองเอาไปทำกินดูนะครับว่ามันจะอร่อยแล้วก็ได้เยอะขนาดไหนนะครับ ไว้ฤดูหนาวค่อยมาเก็บใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมกับหมูอ้วนก็จะกลับบ้านแล้วนะครับได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ ดีกว่าไม่ได้นะครับโอเค
ไม่มีผักกุดสรุปคือไม่มี
ผัดกูดไม่มีนะครับมันมีแต่ว่าต้นอ่อนๆไม่มีนะครับ ไปเก็บในหนองผีข้างล่างนู่นเลย ฤดูนี้น้ำมันท่วมนะครับก็เลย ตายเกือบหมดนะครับแล้วก็ พอไม่ตายก็ไม่ออก ยอดใหม่นะครับ ในตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับไอ้วุฒิอยู่กับพี่สาว เฮ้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  ดีใจนะครับเจอหน้าแม่ ไปหมูอ้วนหิวข้าวแล้วเที่ยงแล้วแดดแรงมาก
ไม่รู้อะ
วันนี้ผมจัดการเองเลยนะครับเพราะว่าถ้าหมูอ้วนทำนี่ไม่ทันใจนะครับต้อง ลงมือเองนะครับ โอ้ย เพราะว่าหิวสุดๆหิวเกินไปนะครับ เทน้ำมันใส่นะครับ รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ ก็ใส่เกลือ หน่อยก็พอ ใส่ ผงชูรส สักหน่อยก็พอ
ใส่เยอะเกินเค็มแน่
น้ำมันร้อนนะครับ ใส่พริกกระเทียมที่เตรียมไว้ โอ้น้ำมันไม่ร้อนมาก รอแป๊บหนึ่ง ใส่หมูเข้าไป โอเคตอนนี้หมูก็ใกล้สุกแล้วนะครับ เราจะใส่ผักอันนี้เลย ไม่รู้ว่าเรียกว่าผักอะไรนะครับ ไม่รู้หรอ
เออเห็นบางคอมเมนต์เขาบอกว่าให้สอนภาษาโม้ สักคำสองคำให้เขาได้ติดตาม
เหรอ
เอาคำง่ายๆคำว่าโนหมอ
น้าหมอกินข้าวนะครับ
โนหมอโนหมอแปลว่ากินข้าว ภาษาโม้
ใส่ซอสอะไรไหมหมูอ้วนหรือแล้วแต่เลย
แล้วแต่เลย
ซอสปรุงรสอะไรไม่รู้
ก็ปรุงรสฝาเขียว
โอ้ย นี่ก็รอสุกอย่างเดียวนะครับอันนี้ แต่น่าจะอีกนานเลยนะครับเพราะวันนี้เพิ่งจะวันเสาร์ โอ้ไม่ใช่นะครับคนละอย่างกันนะครับ โอ้โหจากเมื่อกี้ผักเยอะๆทำเสร็จผักหายหมดเลย โดนหมู
อืม
ควบคุมไปแล้วเมื่อกี้ผมชิมแล้วรสชาติกำลังพอดี นี่เลยผักที่ไปเก็บหายหมดนะครับเหลือแต่หมูนะครับเห็นแวบๆแค่นี้ กินข้าวกันแล้วมีทุเรียนด้วยนะครับโอ้โหมีไส้กรอกอะไรด้วยเมื่อกี้เมื่อเช้าแม่ซื้อมานะครับ กินข้าวกันแล้วนะครับ ม้วนยังไม่กินหรอ
ยังไม่หิวเลยนี่ไงข้าวเหนียวพ่อ
มีข้าวเหนียวด้วย
เดี๋ยวไอ้เจ้าดิ
รุด
อยากกินแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
บ๊ายบายให้พ่อหน่อยครับไหนบ๊ายบายให้พ่อหน่อย จุ๊บจุ๊บด้วย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บทำไง จุ๊บ กินข้าวเหนียวจิ้มกับน้ำพริกอันนี้อร่อย
ไหน
แต่ว่าอันนี้นี่ชอบกินเป็นข้าว เฮ้ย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 
งับ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อืม ได้เหรอ
คลิปนี้ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่เอา
ตอนแรกจะไปเก็บผักกูดนะครับแต่ว่าไปถึงที่หนองผีแล้วเก็บแล้ว ไม่มีนะครับน้ำท่วมหมดเลยนะครับมันไม่ขึ้นไม่แตกยอดใหม่เลยนะครับ ก็เจอไอ้ผักชื่อว่าอะไรไม่รู้นะครับตามเมื่อกี้นี้ เป็นใบแบบ เหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ เอามาทำกับหมูกินนะครับ ก็อร่อยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ งับ เดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับฤดูหนาว เอ้ยฤดูอะไรเนี่ยฤดูหนาวฤดูร้อนนะครับค่อยไปเก็บใหม่นะครับมันจะได้แบบเยอะๆนะครับ
ฤดูหนาว
โอเคคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับไปแล้ว
บาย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 กล้องก่อนลูก